เมื่อวานเมื่อวานตอนบ่าย
ค่ะ
มีการประชุมร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานคร
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
กับ ที่กระทรวงสาธารณสุขมีคนของกระทรวงสาธารณสุขไป้ร่วม
ผมวันนี เราก็จะมา
ด้วยปกติเนี่ยแหละ
คือ ค่ะ
หา
ประธานที่ประชุมน่าจะเป็นผู้ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ใช่รัฐมนตรีสาธิต
หาทำการย่องทั้งเกมนะอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นนะฮะ
หลังจากประชุม หลังจากประชุมคุณสาธิต
แต่ วันแต่อันนี้จะมี skill
ช่วยออกมาให้สัมภาษณ์ยาว
เป็ดกาบๆนะ
แต่ว่ามันมีอยู่สองท่อน
โอเค ไปทดสอบกันเลย
ที่มันเป็นไฮไลท์ของเรื่อง
ผมจะไปทดสอบในโหมด rank นะ
ซึ่ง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 เป็นประเด็นที่สื่อทุกสำนักหยิบยก
ใช่เป็นบางบ่อ
หมอตีรับ มีตายอีก ขยายเตียงไม่ทัน
เจ็ดถึงสิบสี่ อืม
รับมีตายอีกขยายเตียงไม่ทัน
ใช่ค่ะยอมรับละความจริงละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเตียงมันตึงจริงๆมันไม่พอ
อ้าว ต้องทดสอบในแรงเหรอเนี่ย
เรานำเสนออย่างนี้ไม่ประสงค์ที่จะให้ทัวร์ไปลงที่หมอตี
ค่ะ
พูดอย่างนี้เล่าให้ฟังอย่างนี้เพียงเพื่อจะชมหมอตีในการบริหารวิกฤต
ก็เร็วจริงนะ
ต้องบอกไว้ก่อนต้องบอกความจริงมีปัญหาให้ดูหมอตี ช่วยกันอย่างนะครับ
ไปฟังนะ
ไปฟังว่าหมอตีอัปเดตสถานการณ์ที่อย่างไร
ย่องดิ
สถานการณ์เตียงกับผู้ป่วยที่รอเตียงที่บ้านในวันนี้เนี่ย ต้องเรียนว่า ทั้งในระบบและเองข้างนอกระบบนะครับ
อ้าวโคโน่หมดก่อน
ก็มีตัวเลขที่ เป็น backlog จำนวนมาก ถ้าแยกเป็น
อ๋อ ก็จะกดท่าเลย
นะครับ ขยายเส้นก็เป็นสีแดง
เล่นปุ่มไม่ได้ปุ่ม L มันก็เลยแบบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลืมบ่อยๆ
เราจะประมาณห้าร้อย ก็ภาพ น้อยลงมาประมาณแปดร้อยกว่า นี่คืออะไร
พาตูไหม
ถ้าเราปล่อยให้รอ
เอาสวน
สภาพ ภาพ
เอาสวนนี้กว่า
ภาพคือ สีแดงถ้าเราหา
สวนคนเพียบเลยครับผม
ดูแลรักษาจากโรงพยาบาลต่อไม่ได้ ก็จะทำให้สีแดงที่ยังไม่ได้เตียงอยู่ อาจจะมีกรณี เสียชีวิตที่บ้าน
ตกใจเอฟเฟกต์บอร์ดตัวเอง
ผู้จะพร้อมนะครับเพื่อ
เอ่อ
ประเมินคุณภาพและบอกได้
ครั้งแรกนะ เก็บปืนก่อน ลงไปต้องย่อเลยนะ
นะครับ
โอ้
มาตรการ และกำลังหาเตียง
โอเค
ในแต่ละส่วนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตำรวจและ
โอเค เจอปืนบาเลตนะฮะ
อยู่สนามต่างๆรัฐบาลกำลังทำ ไอ ซี ยู สนาม
ไฮวอสำคัญ
จากมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับห้าสิบเตียง จาก เอส ซี ที ร่วมมือกับ ราชพิพัฒน์
โอ้โหเดินอย่างช้าครับ
กับกทมอีกประมาณสี่สิบเป็นสี่ ช่วงระยะเวลา เริ่มที่สิบเตียงวันที่สิบกรกฎาคมโรงพยาบาลเอกชนอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์รวมทั้งที่ประชุมนี้ก็เตรียม Home Isolation ไว้แล้วสำหรับ
ผมมี ผมมีเอ็ก ผมมีบาเลตกระบอกเดียวอะ
การดูแลผู้ป่วยที่บ้าน นะครับเพื่อที่จะเป็น
เมื่อกี้ผมเรียกเอ็ม แปด หรือเปล่านะ
นี่เป็นความมั่นใจของ
ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษด้วย
สถานการณ์แล้วก็ผู้ป่วยด้วย แต่ อ่าแล้วก็เป็น Community Isolation ด้วย
เป็นการเป็นเกมที่ยาวนานที่สุดเลย
แต่อันนี้ผมเรียนว่า ทั้งหมด จะยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะเวลาเจ็ดถึงสิบสี่วันนี้ ต้องประกอบกันกับ
หวังว่าจะไม่โดนยิงเลยตอนนี้แล้วกัน
มาตรการที่รัฐบาลได้ประกาศ นะครับว่าจะมีผลอย่างไรและ
อุ้ยวัวชีนกมีคน
ผู้ป่วยที่เข้ามาในระบบมีทั้งตรวจเชิงรุกแล้วก็เข้ามาในสถานหน่วยบริการที่เราพบ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า ในส่วนของผู้ป่วยที่เข้ามาตรวจในโรงพยาบาลคือเขามีอาการเขาเดินเข้ามา ก็จะต้องมีผู้ป่วยที่ไม่มีอาการอยู่ที่บ้านอีกจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ย
มีคนผมขอไปบ้านแอลก่อน
วงประชุมนี้ก็มีความกังวลในสถานการณ์นะครับผมก็อยากจะให้
เดี๋ยวต้องไปโกภาพไปเนี่ย
ข้อมูลนี้ไปยังประชาชนว่าอาจจะต้องเจอเหตุการณ์นี้ในที่ดีนั่นคือ
อื มอื
อาจจะมีผู้เราเตียงเสียชีวิตภายในระยะเวลาสั้นๆนี้
ม
แต่ถ้าเกิด
ถ้ามีคนมาเปิดโคโน่ย่องไปเลยนะ
พอแล้วครับพอแล้วประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ อย่างแรกคุณสาธิตยอมรับว่ามีปัญหาจริง
ค่ะ
อย่างที่สองยอมรับว่า แก้ปัญหาไม่
โอ้โหเมื่อไหร่
อย่างที่สามยอมรับว่าระหว่าง
ใครจะเดินถึงบ้านเอลเนี่ย
เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้
เออ
พูดกัน ที่โกนะพูดกันแบบไม่ต้อง
เป็นการย่องที่ต้องอยู่ในบ้าน
กังฟัง
เข้าใจง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆค่ะว่า
ไม่ต้องปิดวาทกรรมนะ ในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ที่ยังขยายเตียงกันไม่ทันนะก็ต้องรับสภาพ จะมีคนตายอีกด้วยแหละ
ว่า มีประชาชนรอเตียงตายเอาพูดง่ายๆตายคาที่บ้านนั่นแหละ
ถ้าพูดกันตรงๆอีกสิบสี่วันข้างหน้าผมก็ยังไม่แน่ใจว่า ภาครัฐยังจะสามารถแก้ปัญหาโรงพยาบาลไม่รับตรวจโรงพยาบาลไม่รับรักษา
อุ๊ยขอโทษ
ได้หรือไม่แก้ได้จริงหรือเปล่า
กดผิด
ไม่ทราบสิครับ
แต่บางจังหวัดก็จะปลดล็อกให้มีการตรวจแล้วแม้จะหาเตียงไม่ได้นะหาโรงพยาบาลไม่ได้นะคะ
ครับ ไปกันอีกท่อนหนึ่งไหนๆก็ไหนๆฟังหมอตีให้ทะลุไปเลยฟังอีกท่อนหนึ่งเชิญนะ
นี่สีแดงที่ยังไม่ได้เตียงอยู่เนี่ย
เมื่อกี้มันเห็นคนใช่ไหม
กรณีแล้วก็ตามยังไงก็ตามในช่วง
นั่นไงนั่นไง
ระยะเวลา
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า
วันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นต้อง ขอโทษคนไข้ครอบครัว
นั่นไงนั่นไง
ต้องสูญเสีย
เมื่อกี้เห็นยืนขึ้นเมื่อกี้เห็นยืนเมื่อกี้
พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำนะครับให้ทุกคนทำเต็มที่หมายความว่าเดินหน้าเต็มตัวหมดแล้วนะครับ
นั่นแหละ โอ้โหอยากล่อเขาอะ
ทุกอย่างเดินหน้าทุกคนทำแบบ เขย่งทำนะครับแล้วก็
ถ้าเขามาขึ้นมาตอนนี้นี่คือแรงตกกันรัวๆแน่
หมอที่อยู่หน้างานเนี่ยจากดู แลคนไข้เจ็บ
ซองพกกระ damage ก็ล่อย
หรือว่าพยาบาลที่เป็นทีมชุดเนี่ยนะครับก็พยายามเตียงในสถานการณ์ฉุกเฉินหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นที่ออกมาพูดเนี่ยก็เพื่อ
ซองพกกระ damage ล่อยมาก
ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะเมื่อสักครู่ได้ยินตอนต้นคลิปใช่ไหมครับหมอตีคุณสาธิตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ไม่มีคนอยู่แถวนี้เลย
ก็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 รับนะ ก็ต้องขอโทษคนไข้ขอโทษครอบครัวของคนไข้ในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ที่ยังขยายอะไรกันไม่ทันมันก็คงจะเกิด สภาพอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือนอนรอเตียงและ ต้องมีคนตาย
โอ้ย
พูดกันอย่างนั้นเถอะพูดกันตรงๆไม่ต้องปฏิวัติกรรมถูกไหม
ค่ะ
เศร้าจังเลย ที่จริงนะที่จริงนะเราอยากจะสนทนากับ
โอ้ย
กับหมอบุญวนาสิงห์
ค่ะ
ประธานเครือโรงพยาบาลที่
เนี่ยมันใช่แบบนี้ โอเค
หมอบุญเนี่ยกำความลับของใครบางคนไว้เยอะมากเลย
อืม
เป็นความลับว่ากันด้วยเรื่องของวัคซีน
ทำไมวัคซีนไม่เข้าประเทศไทย
จืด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 
ทำไมวัคซีนดีๆอย่างเช่นไฟเซอร์มันไม่เข้าประเทศไทย
จืดจืด
หมอบุญเนี่ยกำความลับของใครบางคนเนี่ยไว้เยอะมาก
ไม่ใช่ใครลอยอยู่บนฟ้านั่นน่ะ
เอาไม่ประกาศต่อไปก็แล้วกัน เราจะไปกันที่คุณชาวมีขวด
ค่ะ
คุณชาวมีขวด แม้เป็นอดีตรองโฆษกประชาธิปัตย์แต่หลังจาก
เห็นผมหรือเปล่า
ลดบทบาทพรรคลงไปเยอะแล้วแต่คุณเชาก็ไม่ได้ทิ้งพื้นที่นะ
อันนี้ขออนุญาตนะ
ใช่ค่ะยังลงพื้นที่ช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนน่ะ
ก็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 ยังแวะเวียน้แถวแถวห้วยขวางใช่ไหมฮะ
โอ
ใช่ค่ะแถวห้วยขวางที่ไปเจอแล้วมีคนร้องเรียนมาเนี่ยขอไปหาเตียงให้ถึงยี่สิบราย
no กล่องศพ
ที่ผมกักเออย่อหน้าสุดท้ายใน เฟซบุ๊ก ของคุณเชามีขวดตรงนี้ครับ
ค่ะ
คุณเชาบอกว่าอย่ากันนักเลย
อืม
ชี
ตั้งใจจะฟ้องโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวคลองตันที่ปฏิเสธการตรวจ
ต โอ้ย
โควิดให้กับผู้เสียชีวิตในสองครั้งอ้างน้ำยาหมด
ค่ะ อืม
อยากจะฟ้องให้เป็นคดีตัวอย่างเราจะไป
อือหื อ
ค่ะเราจะไปชมที่คุณเชามีขวดเลยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะจะต่อสายเข้ามาพูดคุยเลยนะคะเพราะว่าคุณเชาเองก็มองว่าควรจะมีกรณีตัวอย่างกรณีศึกษา
อ ร่ อย ยังไม่เจอกระเป๋าเลย
นะคะ เป็นกรณีที่จะให้เป็นแบบอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะคะว่าจะ action ไปได้แค่ไหนอย่างไร
พูดจริงๆนะผมก็เข้าใจโรงพยาบาลนะ ไอ้ครั้น จะโยนไปที่โรงพยาบาลทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็
งานก็ตึง
ต้องมีความเข้าใจ
ค่ะ
กับระเบิด
เราพูด หลายครั้งมากนะ
<coughs> กินปลาทูแล้ว
เราบอกว่า
<coughs> ทำไมกินปลาทูแล้วเสียงแหบเลย
คนตรวจ โควิดกับคนรักษาโควิดจับแยกกันได้ไหม
เราได้กับระเบิดแล้วนะ
เมื่อไหร่ที่กลไกของรัฐคิดอย่างง่ายๆใครตรวจโควิดรับผิดชอบการรักษา
ตรงนี้คนเขาแคมป์กันบ่อย โอ้โห เครื่องบินสองลำ
ตรวจ ไปต้องรับผิดชอบในการหาเตียงให้กับคนถูกตรวจ
เตียง
airdrop สอง
แล้วก็เจอ
แล้วพอเตียงเต็มก็หยุดตรวจสิ
ถ้าเตียงเต็มถ้าหลังแอ่นลง
กล่องเหลือง อันตราย
คราวนี้ไม่ว่าใครก็ปฏิเสธการตรวจ
เจอ วี เอส เอส ของแต่งไม่
เอาละครับยัง
เดี๋ยว
ทอง
ใช่ไหมครับ
สักครู่นะคะเดี๋ยวต่อสายอยู่นะคะ
โอเคระหว่างรอสายระหว่างรอ
เดี๋ยวสักครู่
แต่
ใช่ค่ะ
สายคุณชาวมีขวด
ขอร้องเถอะในนี้มีกระเป๋าไหม
เราปูพื้น ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เราพูดใน
ฟัก
รายการผมว่าครึ่งปีแล้วนะ
เฮ้ย เจอคนครับผม
เราเห็นปัญหานี้ครึ่งปีแล้วนะ
เจอคนครับผมจะรอดไหม
เราบอกว่า คนตรวจ คนรักษา
ยังไม่ถึงวงแรกเลย
แยกบทบาทกันออกไป
อืม
ยังหมดวงแรกเลย
อย่าคิดง่ายๆ อย่าจัดการแบบง่ายๆ ใครตรวจบังคับให้คนนั้นต้องรับผิดชอบการรักษาใครตรวจบังคับให้คนนั้นต้องหาเตียง
อือหืออยากเปิดโคโน่มากจังหวะนี้
ก็เจอปัญหาแบบนี้ไงเอาไม่มีเตียงหาเตียงไม่ได้ก็หยุดตรวจไง
ถูกไหมเขาก็ไม่ตรวจเมื่อไม่ตรวจสังคมชุมชนมันก็ก็จะมีคนอมโรคเดินเพ่นพ่านเต็มสังคมเต็ม
แล้วก็ เพราะเขายังไม่ตรวจเขาไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีไงมันก็ไม่ได้ผิดเขาแต่เพราะเขาไม่ได้ตรวจถ้าตรวจก็เจอ
เมื่อไม่ตรวจก็ไม่เจอ
ต้องเราต้องแคมป์แล้ว
เขา ไม่ตรวจเขาไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่
ถูกไหม
ไม่มีผลกับการ
อ่าอันนี้
เรา
การได้นั่นอ่ะ
ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะแต่ว่ามีบางโรงพยาบาลก็ต้องชมนะคะก็มีแนวคิดว่าเดี๋ยวจะตรวจให้นะคะแต่บอกเลยว่าถ้าว่าตรวจเจอเนี่ยหาเตียงให้ไม่ได้แต่จะขอตรวจ
เมื่อกี้ผมเผลอยืนหรือเปล่าอะ
มีแปลไหม
ก็เขาเขาหาไม่ได้ไง
ไม่ใช่
อืม
ผมกลัวจะเจอ
เขาอาจจะโดน
สั่งหรือประกาศของกระทรวงสาธารณสุขบางฉบับบางคำสั่งที่ระบุว่าใครรับตรวจถ้าเจอผู้ติดเชื้อต้องรับผิดชอบการหาเตียงผมเกรงว่ามันจะมีคำสั่งฉบับนั้นคาอยู่ในระบบ
อืม
โรงพยาบาลก็ กลัวจะมีปัญหาทางกฎหมายใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะแต่บางโรงพยาบาลเขาไม่ไหวไงเพราะเขาต้องตรวจเพื่อจะให้รู้อ่ะไปกันที่คุณชาววิเศษกันต่อเลยนะคะอดีตรองโฆษกสภาค่ะสวัสดีค่ะคุณชาวค่ะ
โอ้โห เสียว
สวัสดีครับคุณชาวฮะ
แล้วตูดมาก
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับ
เดี๋ยวทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีเดียว
ครับ เมื่อกี้ผมแค่ประกาศว่าคุณชาว
อู้กระเป๋าอยู่ตรงนู้น
จะลุกไปยื่นฟ้องโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวคลองตันนะครับเรื่องที่ปฏิเสธการตรวจหาเชื้อให้กับผู้เสียชีวิตตั้งสองครั้งนะครับ มีคนเชียร์เยอะเลยนะคุณชาวตกลงคุณชาวจะฟ้องโรงพยาบาลแห่งนั้นเป็นคดีตัวอย่างจริงๆใช่ไหมครับ
ฮะ บัก โอเค
ครับก็เท่าที่รับข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับจากญาติพี่น้อง
เราได้กระเป๋าสองแล้วนะ
ครับ
ผมเห็นว่าเป็นเป็นเรื่องที่
ผมใกล้บีบแล้ว
จงใจและก็ละเมิด จรรยาบรรณ ทางการแพทย์
ครับ
ออกเก็บเสียง
ที่ได้ปฏิเสธการรักษา
ไม่นึกว่าอะไร
ครับ
ผู้ป่วย อย่างแน่ชัดนะครับซึ่ง
ครับ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่จะปฏิเสธก็
อยู่ใกล้ถังแดงสด
ครับ
เพราะว่า
ๆไม่มีเกาะสีด้วย
ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเป็นคนไข้ บัตรทอง
ครับ
ขณะนั้น
มีกระสุนบาเลตนะ
ซึ่งพอเจ็บป่วยเมื่อไปรักษาเนี่ย
โอ้โหสิบนาที
ก็ได้แจ้งอาการ
แล้ว
แจ้งประวัติความเสี่ยง
นั่นเนี่ย
ว่า มีคุณแม่ ติดเชื้อโควิด
ครับ
แล้วผู้ป่วยรายนี้ก็เป็นคนดูแล
จะถึงยี่สิบนาทีไหมคลิปนี้
คุณแม่
ครับ
คลิปนี้จะถึงสามสิบนาทีไหมเนี่ย
คุณแม่ ใกล้ชิด
ครับ
อุ๊ย
ครับก็
เหมือนได้ยินเสียง
มีอาการ ออกให้เห็นแล้วครับ
นั่นไง
ตามที่อาการของโควิดต่างๆเช่นปวดหัวเจ็บคอ
ท้องเสีย
ลิ้นไม่ได้รสชาติท้องเสีย
ครับ
ขออนุญาตยืนนะ
แต่ทีนี้ ไปตรวจ โดยลูกพาไปเนี่ยก็แจ้งเขาอุ้มไปแล้ว
ครับ
ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้แตะต้องตัวอะไรเลยนะครับไปวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
มิถุนายนครั้งแรก ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้แตะต้องตัวอะไรเลย
ครับ
แค่แจ้งอาการอย่างนี้
ขออนุญาตวิ่งกับเดินนะ
ที่เราจะ
อืม แล้วให้กลับบ้าน อืม ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยครับ
นั่นไงเออ เออเออ
คุณบนัยคุณอมรรัตน์ก็น่าจะพอจะทราบนะครับว่าในชุมชนแออัดในกรุงเทพ
เขาตั้งไอวอลแล้วก็ไปทางนู้นหรือเปล่า
เขาอยู่กันอย่างไรนะครับเพราะว่าภาพแพร่ระบาด
นั่นไง
แต่แน่นนะครับ
ใช่ค่ะไม่มีระยะห่าง
อยู่ไม่ต่ำกว่าห้าคนสิบคน แม้แต่ทางเดินเนี่ยครับว่าแต่คนเดินนะครับ ทางเดินก็แทบจะหลีกกันไม่ได้ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความปลอด
โอ้
เป็นเรื่อง
รอดได้วงสาม
เสี่ยงมากที่จะไป
รอดได้ประมาณวงสองวงสี่นะ
ใช่
หรือเปล่า
ด้วย
แต่ก็บวกอยู่นะบวกอยู่นะ
คุณที่บันไดพอกลับมาถึงบ้าน
วู้ เอาเทคนิคนี้มัน
ได้แค่สองวันอาการไม่ดีขึ้น
โอ้
อาการทรุดหนัก
สรุปเรารอดประมาณห้าสิบนาที
หนักเนี่ย
แต่ไม่ชนะนะ
ลูกๆก็ตัดสินใจพากลับไปอีกครั้ง
ยังไม่ชนะนะแต่บวกอยู่บวกอยู่
พากลับไปครั้งหลังเนี่ย ให้ดูภาพในเฟซบุ๊กหรือในกายที่เป็นพระ
โอเค แต่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 
ภาพเลย
โอเค
อืม
เดี๋ยวดูนะผม
ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาล
บวกสิบหก อันดับสิบสี่นะสังหารศูนย์บางคนที่เล่นเก่งๆก็น่าจะสังหาร
ไม่มี ทั้งที่ตอนนั้นวันที่สองเนี่ยก็รู้แล้วว่า
ได้แล้ว แล้ว
คุณแม่เนี่ยติดโควิด
อันนี้ก็คือ
เสียชีวิตแล้ว โรงพยาบาลก็ยังปฏิเสธว่าไม่มี
คือเราอยู่ได้ประมาณสิบนาทีนะโอเค
ก็ได้ทำการ
เลยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
แล้วก็หลังจากนั้น
บาย
ก็ไล่กลับบ้าน ให้กลับมาที่บ้าน
เออ
พอกลับมาที่บ้าน ได้อีกสักวันสองวันนะครับอาการมันทรุดหนักอย่างนั้น